สงครามในเวียดนามคุณคิดยังไงกับการใช้งบมหาศาลในการแข่งกันไปดวงจันทร์ครับ
ว่าไงคะ
หน้าที่ผมคือพาพวกเราไปและกลับ
อะไรคือสิ่งอันตรายที่สุดในภารกิจล่ะครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
ทุกอย่างที่เรามองข้ามไปแล้วครับ
ตลกจังเลยนะคะอารมณ์ดี
และคุณสามารถจะพร้อมได้หกเดือนไหมครับ ว่าไงครับ
แน่นอนที่สุดครับ
ไม่มีปัญหาครับ ศูนย์การอวกาศฮุสตันเท็กซัส และนับจากนี้เป็นต้นไป เราจะใช้ชีวิตกินอาหาร และหายใจเป็นเรื่องนี้จนกว่าจะรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรและที่สำคัญ แก้ไขยังไง มีคำถามไหม แล้วก็ลงมือกันได้
โอเคพร้อมแล้วนะ ถ้างั้นลงมือกันเลย
สี่พันฟุต
สี่พันฟุต เป็นไปไม่ได้อะมันน่าจะต่ำกว่าที่พวกเขาคิดไว้ เฮ้ยเรดาร์เราผิดพลาด
อาจจะใช่
โอเค แนะนำให้เช็คระดับความสูง
อีเกิลฮุสตันเราขอแนะนำให้ตรวจเช็คระดับความสูงด้วยสายตา
ฮุสตันอีเกิลจะตรวจทันที ฮุสตันอีเกิลเห็นภาพแล้ว อะไรกันเนี่ย
เป็นไง เออ เออ จอภาพผมดับครับ
หมายความว่าไงเนี่ยมันดับเนี่ย
ไม่รู้แต่มันดับครับ
สามพันห้าร้อย ฟุต
ยี่สิบห้าวินาทีนะ เร็วพวกเราแก้ปัญหาแก้ปัญหาสิ
สามพัน ฟุต
อย่าลืมเวลาที่ช้าไปสามวินาทีด้วยนะ
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย ฮุสตันอีเกิลแนะนำความสูงด้วย Guidance สิบวินาที แนะนำฮุสตัน ห้าวินาที
ตัดภาพไปที่จอใหญ่ สามร้อย
อีเกิลฮุสตันขอแนะนำสามร้อย
สามร้อยเหรอ
ตัวเลขอ่านสองพัน โอ้แย่ละ
ยกเลิกยกเลิก
อีเกิลฮุสตันขอแนะนำให้ยกเลิก ฉันไม่อยากต้องมาตายแบบนี้เลย
เออมีเวลาแค่ห้าเดือน